ขออภัยนะคะพี่ๆค่ะถ้าคลิปนี้แรงไป แต่ต้องบอกว่าจากการรับสายนะคะคุยกับคนไข้มาเยอะมากๆหลายปีมานี้ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องสาวไม่ดราม่านะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พี่ๆขาพี่ๆถามกันมาเยอะมากน้องจ๊ะน้องจุ๊บขาคนที่มาดูแลน้องสาวเนี่ยคือพวกตุดตุดตุด how much หรอนะคะต้นมะพร้าวต้นมะขามหรือไม่ ตอบในคลิปนี้เลยนะคะว่าส่วนใหญ่เจอไหมโอ้โหพี่ๆค่ะคือต้องบอกว่าจากการเก็บข้อมูลคนไข้มาทั้งหมด ไม่ได้บอกว่าเอามาเมาเล่าให้ฟังนะเป็นการแชร์ประสบการณ์ละกันจากคนที่ไม่รู้เล่าให้ฟังละกันนะ เดี๋ยวจุ๊บจะเล่าให้พี่ๆฟังนะคะเลยว่า คนที่มาทำรีแพร์เนี่ยนะคะแยกแบบชัดๆเลยหลักๆเลยมีใครกันบ้างกลุ่มไหนกันบ้างขออนุญาตเล่าค่ะ หนึ่งเลยนะคะคนที่มีปัญหานะคะคือปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัวนะคะคือหนึ่งเลยนะคะและสองคือเรื่องของการรักษานะคะแบ่งหลักๆเลยนะคะคือการรักษารักษาให้มันดีขึ้นอะไรยังไงนะคะมันเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะและสามคือกลุ่มเรื่องของความสวยงามนะคะเป็นพวกแบบว่าสาย beauty สาย perfect กับคุณนะคะจะ rank สามเลยกลุ่มสามเพราะฉะนั้นคนที่หลากหลายทั้งหมดนี้พี่ๆถามจุ๊บเข้ามาว่าน้องจุ๊บครับน้องจุ๊บขาเออโทรมาถามแล้วแอบถามฉันละเสแอบถามจุ๊บบางทีจุ๊บก็ตอบยากกับคุณนะคะ แบ่งให้เรานะจ๊ะคุณสามกลุ่มนะคืออันแรกนะความรักความสัมพันธ์บางคนโดนทิ้งนะเออโดนทิ้งนู่นนี่นั่นอยากดีขึ้นอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ feel เนี้ยเป็นปัญหาชีวิตนะคะคืออยากเริ่มใหม่ก็อยากมี น้องสาวใหม่บ้างนะเข้าใจไหมคุณรีแพร์ประชดรักมันมี และสองปัญหานะคะสุขภาพคืออะไรเพราะว่าถ้าแม่แม่อายุเยอะแล้วเนี่ยนะคะภาวะที่จะเจอนะคะหลังจากขมิบไม่อยู่ขมิบไม่ได้นะคะเริ่มไอจามเรื้อรังมีภาวะปัสสาวะเล็ดออกมาเนี่ยก็อยากให้ช่องคลอดมีความฟิตความ firm มากขึ้นนั่นเอง และส่วนนี้แหละแม่แม่จึงตัดสินใจมาทำรีแพร์ และถามกันอยู่ค่ะอีกกลุ่มหนึ่งคือเรื่องของ beauty เนาะนะคะคือเรื่องของความสวยงามนะกลุ่มความสวยงามนี้มาในกลุ่มไหนบ้างต้องบอกว่าสไตล์ผู้ทักมาให้แฟนเลยจ้ะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดเอ่ยอะไรเอ่ย feel นั้น feel นั้นเลยใครหาไม่ได้อย่าอิจฉาผู้นะคะนะคะ จากที่บอกมาทั้งสามหัวข้อนี้พี่ๆพิจารณาได้แล้วใช่ไหมคะว่านะคะตัวเองอยู่ใน rank ไหน <laughs> อยากจะทำ เพื่ออะไรแต่ถ้าพี่ๆบอกว่าเออมุ่งเน้นสำหรับการแบบมุ่งเลยหรือเปล่านะคะจุ๊บบอกเลยพิจารณาเองนะเล่าให้ฟังแล้วว่าเพราะสาเหตุใดผู้หญิงถึงมาดูแลตัวเองนะคะตกแต่งน้องเลเบียหรือว่าทำรีแพร์นะคะปัญหาเฉพาะบุคคลเนาะก็แก้ไข ตรงจุดละกันนะคะมีปัญหาตรงไหนแก้ตรงนั้นเลยนะคะพิจารณาแก้ไขได้เพราะว่าสมัยนี้ปัจจุบันนี้จุ๊บมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างธรรมชาติค่อนข้างธรรมดามากๆที่ผู้หญิงเรานะคะอยากหน้าสวยด้วยแล้วก็น้องสาว perfect ไปด้วยจริงไหมคะมาค่ะพี่ๆค่ะฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วเรียบร้อยถ้าใครอยากจะทักปรึกษาเรื่องของน้องสาว inbox มาคุยกันไม่ต้องห่วงว่ามันเกี่ยวกับการใช้งานหรอโอ้คุณ ปัญหานี้เรารู้ดีที่สุดค่ะทักมาคุยกันนะคะ